เมื่อวาน ยี่สิบสอง สิงหาคมนอกจากจะเป็นวันครบรอบที่คุณทักษิณเดินทางกลับมาไทยนะก็ยังเป็นวันตัดสินคดี หนึ่งหนึ่งสองด้วย
ค่ะ
มันก็มีหลายเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนะคะ ในขณะที่ฮุนเซนเนี่ยพยายามโพสต์โปรโมตตัวเองโปรโมทลูกชายตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ปรากฏว่าความเคลื่อนไหวของอดีตผู้นำฝ่ายค้านอย่างสมรังสีนี่โอ้โหแฉไม่หยุดเลยนะ ลากไส้ออกมาประจานฮุนเซนให้ชาวโลกเห็นนะ ล่าสุดเนี่ยออกมาเปิดปมเรื่องเงินที่กัมพูชาเนี่ยเอาไปมอบให้กับทหารแนวหน้า
ค่ะ
สมรังสีเนี่ยแฉยับเลยนะ บอกว่ารู้ไหมว่าเงินก้อนนี้ที่ทหารแนวหน้าเขาควรจะได้รับจากรัฐบาลกัมพูชา มันเป็นเงินที่ถูกขโมยไป
อืม
มีการยักยอกไปด้วย จนทำให้ตอนนี้คุณภาพชีวิตของทหารที่อยู่แนวหน้าเนี่ยตกต่ำมาก เงินจะกินยังไม่มีเลย ลองดูข้อมูลล่าสุดนะคะ สมรังสีอดีตผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาได้โพสต์คลิปวิดีโอคลิปนี้ คือเป็นคลิปที่มีทหารกัมพูชานายหนึ่งเขากำลังนั่งกินข้าวอยู่ แล้วก็บ่นไปเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเงินจากกองทัพ ความยาวคลิปเนี่ยประมาณสักหนึ่งนาที มีผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาเขมรแปลให้นะคะ แล้วก็ทหารกัมพูชาคนนี้เขาพูดประมาณว่า ทุกวันนี้เราชาวเขมรมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน ก็รู้แหละว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด อะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็ได้แต่ลังๆรอๆอยู่แบบนี้ แล้วก็พูดไม่ถูกเลยว่าที่มันเป็นอยู่แบบนี้มันทำให้เขาเหนื่อยล้ามากน้อยแค่ไหน นอกจากคลิปนี้นะคะ สมรังสียังโพสต์ข้อความบอกว่าให้ทุกคนลองฟังนะว่าคำพูดของทหารคนนี้มันเจ็บปวดมากขนาดไหน แม้แต่เงินที่เอาไปมอบให้กับกองกำลังแนวหน้าก็ถูกขโมย ถูกยักยอกไป พอทหารเขากล้าแฉกล้าพูดความจริง กลับถูกลงโทษ และยังถูกกล่าวหาว่าก่อกบฏทุกรูปแบบ เขาได้รับเงินช่วยเหลือเพียง หนึ่งแสนเรียว ถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆแปดร้อยบาท
โอ้โฮ
แลกกับการเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศชาติอะลองดูแล้วกันว่ามันคุ้มค่ากับชีวิตหรือเปล่า นี่พอสมรังสีโพสต์เรื่องนี้นะ เรานึกถึงเรื่องที่สวัสดิการของเราอะที่ดูแลทหารอะ
ค่ะ
มอบเงินให้ สิบ ล้าน แปด ล้านใช่ไหมใครที่ไปสู้รบทุพพลภาพอะจนพอข่าวเนี่ยรู้ไปถึงฝั่งกัมพูชาเนี่ยอู้ทหารเขาก็พูดกันใหญ่เลยนะว่าเฮ้ยทำไมทหารไทยเขาดูแลดีอย่างนี้อะ
อืม ค่ะ อืม
ทำไมคุณภาพชีวิตเราตกต่ำอย่างนี้อะ
ค่ะก็เกิดแรงกระเพื่อมนะคะภายในการเมืองของกัมพูชาฝ่ายค้านของกัมพูชานะ
อืม ค่ะ
หอกข้างแคร่ของฮุนเซนก็ยังออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะ